ทำไมเราถึงไม่เคยเห็นความตาย สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะนะใช่ไหมทำไมเราถึงไม่เคยเห็นความตาย เคยอยากรู้คำตอบของคำถามนี้กันไหม เชื่อว่าไม่มีใครอยากรู้หรอก แล้วก็ไม่มีใครได้นึกถึงด้วยนะคะ แต่พอถามขึ้นมาแล้วเนี่ยหลายคนก็อาจจะแบบคิดตามประมาณว่า เอ๊ะมันเป็นเรื่องไหนดีนะ เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้น แต่จริง ๆ แล้วนะคะ จะบอกว่าเรื่องราวในโลกใบนี้มีคำอธิบายมากมายหลากหลายเวอร์ชันเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับความตาย เพราะอะไรคะ เพราะว่าคนในสมัยโบราณเนี่ย เวลาที่เขาไม่รู้อะไรสักอย่าง หรือว่าเขาเจอเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ หรือว่าเหตุการณ์อะไรที่เขาควบคุมไม่ได้เนี่ยเขาก็จะต้องพยายามแต่งนิทานแต่งตำนานแต่งอะไรมาเพื่ออธิบายเหตุสิ่งนั้นใช่ไหมคะ และแน่นอนค่ะ วันนี้วิวคงไม่ได้มาตอบแบบเป็นวิทยาศาสตร์หรอกว่าเราไม่เคยเห็นความตาย เพราะว่าความตายมันมีความหนาแน่นน้อยกว่าอากาศอะไรอย่างนี้คงไม่มีนะคะ วิทยาศาสตร์ในทุกวันนี้คงยังหาคำตอบแบบนั้นไม่ได้นะคะ ดังนั้นคำตอบของวิวในวันนี้จะมาเป็นนิทานอธิบายเหตุค่ะ ซึ่งถ้าพูดถึงความตายเนี่ยต้องบอกว่าความตายก็เป็นเรื่องสากลนะเราทุกคนก็ต้องตาย ดังนั้นคนในสมัยโบราณชาติต่างๆเนี่ยก็พยายามอธิบายคำตอบของตัวเองแบบนั้นแบบนี้แบบนู้นเต็มไปหมดใช่ไหมคะ ถ้าเราจะเล่าทุกเวอร์ชันมันคงมากเกินไปค่ะ นิทานในวันนี้ที่วิวจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังก็เลยเป็นคำตอบจากชาวเนปาลค่ะ ซึ่งความเก๋ของชาวเนปาลคืออะไรคะ ชาวเนปาลอยู่ใกล้อินเดียใช่ไหมคะ ดังนั้นมีความเชื่อแบบฮินดูเข้าไปผสมด้วยนะคะ เราก็จะเห็นเทพที่เราคุ้นเคยต่างๆ เข้าไปอยู่ในเวอร์ชันนี้ค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ เช่นเดิมค่ะ เหมือนกับนิทานตำนานทั่วๆไป นิทานพวกนี้ก็จะมีหลากหลายเวอร์ชันนะคะ รวมไปถึงนิทานของเวตาลที่วิวจะนำมาเล่าเรื่องความตายในวันนี้ด้วยก็มีหลายเวอร์ชันแต่ละเวอร์ชันก็มีรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆ ไม่เหมือนกันค่ะ ใครอยากรู้ว่าวิวเอาเวอร์ชันไหนมาผสมกันบ้างก็ด้านล่างนี้เลยนะคะ วิวลงอ้างอิงไว้ให้แล้วค่ะสำหรับตอนนี้พร้อมจะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ สาเหตุที่ทำให้เราไม่เคยเห็นความตายนะคะ เริ่มมาจากชายแก่คนหนึ่งเท่านั้นค่ะ ชายแก่คนนี้นะคะ เป็นชายแก่ยากจนที่อาศัยอยู่ในชนบทค่ะ บ้านเนี่ยก็ยากจนมากๆ เรียกได้ว่ายากจนข้นแค้นเลยนะคะ ชีวิตนี่ลำบากสุดๆ เขาดำรงชีพด้วยการตัดฟืนขายค่ะ ซึ่งทุกวันเนี่ยเขาก็จะออกไปตัดฟืนตัดฟืนตัดฟืนแล้วก็แบกกลับบ้านมานะคะ เอาไปขายเอาไปทำนู่นทำนี่ค่ะ ทีนี้วันหนึ่งค่ะ ชายแก่ก็เดินทางไปตัดฟืนตามปกตินะคะ ระหว่างที่เขากำลังตัดฟืนตัดฟืนอยู่นั้นเนี่ยเขาก็คิดได้ว่า เอ๊ะทำไมเราถึงต้องใช้ชีวิตยากจนข้นแค้นแบบนี้ด้วยนะ ถ้าเราตัดฟืนได้มากกว่าเดิม เราขนฟืนกลับบ้านมากกว่าเดิม เราก็จะขายฟืนได้มากกว่าเดิมนี่นา มันก็จะทำให้เรารวยรวยรวยแล้วก็รวย เราก็จะได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ดังนั้นพอคิดได้แบบนั้นนะคะ ชายแก่ก็ตั้งหน้าตั้งตาค่ะ ตัดฟืนตัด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 เรียกได้ว่าสับยับเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เอากองฟืนทั้งหมดที่เยอะกว่าปกติหลายเท่าเนี่ยแบกขึ้นบ่าค่ะ แล้วก็ออกเดินไป ระหว่างที่กำลังเดินเดินอยู่นั้นจำได้ไหมคะว่าชายคนนี้เป็นชายอะไร เขาไม่ใช่ชายหนุ่มค่ะ เขาเป็นชายแก่นะคะ ดังนั้นนึกสภาพชายแก่ที่แบกฟืนกองใหญ่มาก แล้วก็ใหญ่เกินกว่าปกติที่ตัวเองแบกวัน แล้วก็เป็นชายแก่ยากจนข้นแค้นที่สารอาหารอะไรต่างๆ ก็ไม่ค่อยจะพออยู่แล้วร่างกายอ่อนแอนะคะ ดังนั้นค่ะ ระหว่างที่แบกอยู่ชายแก่ก็รู้สึกหมดแรงค่ะ แล้วก็ถึงขั้นต้องวางฟืนเนี่ยแล้วก็นั่งพักดื่มน้ำอะไรต่างๆ หลังจากที่พักผ่อนดื่มน้ำอะไรเสร็จนะคะ ชายแก่ก็หยิบฟืนขึ้นมาทำท่าจะแบกต่อค่ะ ปรากฏว่า ลุกไม่ขึ้นรู้สึกว่าแบบหมดแรงแล้วนะคะดังนั้นค่ะชายแก่ก็เลยรู้สึกตัดพ้อกับตัวเองมากๆประมาณว่าอะไรกันเนี่ยทำไมชีวิตเรามันถึงยากจนข้นแค้นขนาดนี้แรงก็ไม่มีจะทำให้ตัวเองดีขึ้นชีวิตนี่มันไม่ยุติธรรมเลยคนแบบเราเนี่ยนะเอาให้เราเรียกหาความตายเนี่ยนะความตายก็ไม่มาหาเราหรอกมันสบายเกินไปพอคิดจบเท่านั้นนะคะอยู่ดีๆก็มีชายหนุ่มคนนึงค่ะเดินเข้ามาหาคนแก่คนนี้ทันทีแล้วก็บอกว่าฮัลโหลตาตาเรียกฉันทำไมล่ะต้องการอะไรเหรอฝั่งคนแก่นะคะก็งงค่ะนึกสภาพอยู่ดีๆก็มีเด็กคนนึงเดินบอกว่าเฮ้ยเรียกเราทำไมอะแต่ฉันก็ไม่ได้เรียกใครนี่ฉันก็ไม่ได้คุยกับใครคิดอยู่ในหัวนะคะดังนั้นชายแก่ก็เลยหันไปค่ะแล้วก็ถามชายหนุ่มคนนั้นว่าฮะเรียกอะไรข้ายังไม่รู้จักเจ้าเลยข้าจะไปเรียกเจ้าได้ยังไงเฮ้ยเพี้ยนปะเนี่ยเราอ่ะข้าไม่ได้เรียกไม่ได้เรียกจะบ้าเหรอนะคะปรากฏว่าชายหนุ่มคนนั้นค่ะก็หันไปบอกชายแก่บอกว่าอ้าวตาจะบอกว่าตาไม่ได้เรียกได้ไงก็ฉันนี่แหละความตายฉันคือเดธฉันคือความตายฉันนี่แหละคือคนที่มีหน้าที่คอยเก็บวิญญาณของคนนั้นคนนี้เวลาที่เขาสิ้นอายุไขแล้วว่าแต่ตาเรียกฉันมาทำไมล่ะนะเรียกหาความตายความตายก็มาหานะคะถามว่าไอ้คนที่มันชอบบ่นว่าแบบโอ๊ยอยากตายอยากตายพอถึงเวลาตายจริงๆอยากตายปะบอกเลยนะคะว่าคนบ่นส่วนใหญ่ไม่ได้อยากตายค่ะดังนั้นตาคนนี้ก็ไม่ได้อยากตายเหมือนกันเขาก็เลยแบบโอ้โอ้โอ้เรียกมาทำไมเหรอเรียกมาเรียกมาแต่ตาก็คิดได้นะคะประมาณว่าเอ๊ะแต่ความตายก็ไม่ได้บอกว่าจะมาเก็บเรานี่นาเราก็ยังไม่สิ้นอายุไขหรือเปล่านะแต่เอ๊ะมันเป็นความตายจริงๆหรือเปล่าชายแก่คนนั้นนะคะก็เลยหันกลับไปค่ะแล้วก็ไปถามชายหนุ่มคนนั้นว่าไม่จริงอะเจ้าเลยนะความตายตัวจริงอย่ามาหลอกข้ายากเลยถ้าเป็นความตายตัวจริงพิสูจน์มาสินะไปท้าเขาอีกเดี๋ยวเขาก็กระชากวิญญาณหลุดจากตัวเขาให้หรอกนะดังนั้นนะคะความตายก็มองไปรอบๆค่ะปรากฏว่ามีผู้หญิงคนนึงนะคะอาบน้ำอยู่ใกล้ๆตรงนั้นความตายเห็นแล้วล่ะว่าโอ้นี่ไงหมดอายุไขพอดีอ่ะเจ้าดูให้ดีนะคุณตาคุณตาดูให้ดีนะเห็นผู้หญิงคนนั้นไหมผู้หญิงคนนั้นเนี่ยกำลังจะสิ้นอายุไขตอนนี้แล้วดังนั้นข้าจะเก็บวิญญาณของเขาไปว่าแล้วนะคะความตายก็ดีดนิ้วค่ะปรึบแล้วก็เสกให้ก้อนหินก้อนใหญ่มากก้อนหนึ่งตกลงมาโดนผู้หญิงคนนั้นที่กำลังอาบน้ำไม่รู้อิโนอิเนอยู่นะคะแล้วก็ตายไปตรงนั้นเลยดังนั้นตาแก่ตัดฟืนเนี่ยนะคะก็เลยเชื่อว่าโอ้โหนี่คือความตายจริงๆเอาแล้วเอาแล้วทำยังไงดีทำยังไงดีแต่เอ๊ะเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะมาเก็บวิญญาณเรานี่นะแล้วเมื่อกี้ผู้หญิงคนนั้นก็ต้องหมดอายุไขแล้วอายุไขเรายังไม่หมดหรอกดังนั้นนะคะพอความตายถามอีกรอบว่าอะตาเรียกฉันมาทำไมไหนบอกมาสิตาแก่คนนี้นะคะก็เลยเกิดพุทธิปัญญาอะไรขึ้นมาเกิดฉลาดขึ้นมาค่ะบอกว่าโอ้ ข้าเรียกท่านเนี่ยมาช่วยข้าขนฟืนคือข้าขนฟืนไม่ไหวเห็นไหมฟืนกองเบ้อเร่อเลยช่วยข้าขนหน่อยได้ไหมซึ่งความตายนะคะค่อนข้างจะเป็นคนที่ใจดีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมใจดีพอได้ยินแบบนั้นก็อ้าวเหรอเรียกข้ามาช่วยขนฟืนเหรออ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวข้าช่วยขนนะว่าแล้วนะคะความตายก็หยิบฟืนทั้งหมดขึ้นมาค่ะแล้วก็เดินตามชายแก่คนนี้กลับบ้านไปนะคะซึ่งพอไปถึงเนี่ยความตายก็ทำท่าจะบอกลาชายแก่ค่ะประมาณว่าข้าช่วยตาขนฟืนเสร็จแล้วนะเดี๋ยวข้าไปก่อนนะบ๊ายบายหน้าตาตาแก่คนนี้นะคะก็เลยหันไปถามความตายค่ะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวท่านท่านท่านก่อนที่ท่านจะไปเนี่ยข้ามีคำถามคำถามหนึ่งจะถามท่านไว้ก่อนช่วยบอกข้าได้ไหมว่าอายุไขของข้าเนี่ยเหลือกี่ปีข้าจะได้เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมวางแผนชีวิตอะไรต่างๆเพื่อที่จะละจากโลกนี้ไปนะคะซึ่งความตายก็ใจดีอีกรอบค่ะหันไปบอกชายแก่ว่าอ๋อ อายุขัยของท่านเหรอข้าเล็งแล้วด้วยดวงตายมทูตที่ข้าแลกมาด้วยอายุขัยครึ่งหนึ่งไม่ใช่อันนี้เติมเองอันนั้น Death Note ไม่ใช่เรื่องของนิทานเนปาลนะคะกลับมาเอาเป็นว่าความตายเนี่ยก็ดูโน่นดูนี่แล้วก็บอกชายแก่คนนี้ไปว่าข้าเล็งมาแล้วนะอายุขัยของเจ้าเนี่ยเหลือแค่5ปีเท่านั้นใช้ให้คุ้มแล้วกันนะว่าแล้วนะคะความตายก็ลาจากชายคนนั้นไปค่ะชายแก่คนนี้นะคะหลังจากที่รู้ว่าอายุขัยของตัวเองเหลือแค่5ปีเขาก็วางแผนอย่างดีค่ะด้วยการเดินไปเดินมาในป่านะคะตามหาต้นไม้ต้นที่ใหญ่ที่สุดเรียกได้ว่าใหญ่มากๆใหญ่โตมโหฬารเลยนะคะเสร็จแล้วเขาก็ทำการเจาะรูเข้าไปตรงต้นไม้ค่ะพอเจาะเสร็จเขาก็ใช้เวลา5ปีนะคะค่อยๆขุดรูขุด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 ด้านในต้นไม้ออกให้หมดแล้วก็ทำเป็นห้องหับต่างๆเรียกได้ว่าเป็นบ้านภายในต้นไม้นะคะเป็นบ้านที่สวยงามอลังการมากแล้วก็มีหลากหลายชั้นเลยค่ะมีชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4คือชั้นเยอะมากข้างในสลับซับซ้อนตกแต่งประดับอย่างสวยงามมากๆซึ่งก็ไม่รู้ว่าไปเอาฝีมือและทรัพยากรในการทำมาจากไหนถ้าทำได้ขนาดนี้ก็ทำบ้านขายตั้งแต่แรกน่าจะไม่เป็นชายแก่จนๆไปแล้วน่าจะรวยไปแล้วนะอย่างไรก็ตามนี่คือการนอกเรื่องค่ะชายแก่คนนี้ก็ทำบ้านจนเสร็จสมบูรณ์นะคะเสร็จแล้วก็ทำประตูปิดบ้านค่ะซึ่งประตูนี้เป็นประตูที่แข็งแรงมากๆนะคะเรียกได้ว่าถ้าปิดปุ๊บล็อกปั๊บเนี่ยไม่มีอะไรเล็ดลอดออกมาได้เลยค่ะจนกระทั่งในที่สุดนะคะเวลา5ปีก็ผ่านพ้นไปค่ะความตายก็มาเยือนชายแก่คนนี้อีกรอบหนึ่งแล้วก็โผล่มาทักทายประมาณว่าอ้าวตาเป็นไงบ้างนี่ถึงเวลาที่เรานัดกันแล้วนะเนี่ย5ปีผ่านไปวันนี้แหละคือวันตายของตาฉันมารับวิญญาณของตาแล้วตามีอะไรจะสั่งเสียก่อนจากไปไหมซึ่งตาแก่คนนี้นะคะด้วยความที่สนิทกับความตายก็หันไปบอกว่านี่ท่านรู้ไหมว่า5ปีที่ผ่านมาเนี่ยข้าใช้เวลาทำอะไรข้าใช้เวลาสร้างสรรค์ผลงานชิ้นโลดชิ้นหนึ่งในชีวิตของข้านะเป็นบ้านในต้นไม้ที่สลับซับซ้อนสวยงามมากๆก่อนที่ข้าจะตายเนี่ยข้าอยากอวดให้ท่านเห็นไปเที่ยวบ้านข้าก่อนไหมความตายนะคะก็พาซื่อค่ะประมาณว่าเอาเหรอตาสร้างอย่างนั้นจริงเหรออุ้ยสวยจริงเหรอไหนไหนไหนพาข้าไปดูหน่อยตาแก่คนนี้นะคะก็เลยพาความตายไปที่ต้นไม้ที่ตัวเองสร้างไว้ค่ะแล้วก็พาขึ้นไปในห้องที่1อู้ห้องที่1ตกแต่งสวยงามอู้ห้องที่2ตกแต่งสวยงามความตายกับตาแก่นะคะก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งถึงชั้นบนสุดค่ะพอไปถึงปุ๊บอยู่ดีๆตาแก่ก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวห้องนี้มันสลับซับซ้อนมากท่านเห็นไหมตกแต่งสวยงามท่านดูไปก่อนแป๊บนึงนะคือข้าลืมสร้างห้องน้ำอ่ะแต่ตอนนี้ข้าปวดฉี่มากเลยขอลงไปฉี่ข้างล่างแป๊บนึงเดี๋ยวไปฉี่ในบ้านมันเลอะเทอะนะความตายนะคะก็เลยรอชายแก่คนนั้นอยู่ในห้องนั้นค่ะในขณะที่ชายแก่คนนี้รีบวิ่งลงมาด้านล่างเลยนะคะออกจากบ้านต้นไม้ค่ะแล้วก็ปิดประตูปึ้งแล้วก็ล็อกทันทีนะคะขังความตายไว้ในบ้านนั้นค่ะซึ่งแน่นอนว่าความตายก็ออกมาจากบ้านหลังนั้นไม่ได้นะคะก็ไม่รู้ว่าความตายทำไมกระจอกขนาดนี้นะในเวอร์ชันนี้แต่ว่าความตายตัวนี้ก็โดนล็อกขังในบ้านนั้นค่ะผลกระทบจากการที่ความตายโดนขังเนี่ยนะคะทำให้โลกของเราเนี่ยเสียสมดุลค่ะเพราะว่าสัตว์ต่างๆเนี่ยก็เกิดขึ้นมามนุษย์เกิดขึ้นมาประชากรต่างๆล้นโลกไปหมดเลยนะคะไม่มีใครเจอกับความตายทุกคนก็เกิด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 แต่ไม่มีใครตายค่ะจนกระทั่งเวลาผ่านไปแป๊บหนึ่งนะคะแน่นอนว่าประชากรล้นโลกแต่สิ่งที่ไม่ได้เพิ่มตามประชากรก็คืออาหารและทรัพยากรธรรมชาตินั่นเองดังนั้นตอนนี้โลกวุ่นวายไปหมดนะคะดังนั้นพวกประชากรต่างๆก็เลยจำเป็นจะต้องไปฟ้องเทพเจ้าองค์หนึ่งค่ะประมาณว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วท่านต้องมาจัดการแล้ว คิดว่าเขาจะไปฟ้องเทพเจ้าองค์ไหนกันคะเดากันได้ไหมบอกเลยว่าเดาไม่ถูกหรอกค่ะเพราะว่าเท่าที่วิวไปอ่านมาเนี่ยสองเวอร์ชันบอกไม่เหมือนกันนะคะเวอร์ชันหนึ่งก็บอกว่าไปฟ้องพระนารายณ์นะคะพระวิษณุนั่นเองส่วนอีกเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยบอกว่าไปฟ้องพระศิวะเพราะว่าพระศิวะเนี่ยเป็นเจ้าแห่งความตายเนาะตามความเชื่อฮินดูอย่างไรก็ตามเป็นเทพองค์ไหนไม่สำคัญค่ะเพราะว่า action ของทั้งสององค์เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยคือทั้งสององค์เนี่ยนะคะก็ลงมาในโลกค่ะแล้วก็มาสำรวจว่าเอ๊ะความตายอยู่ที่ไหนความตายหายไปไหนนะคะแล้วก็ได้รู้ว่าอ๋อไอคุณตาคนนี้มันไปล็อกความตายขังไว้ในบ้านแล้วก็เก็บกุญแจไว้กับตัวดังนั้นนะคะอ่ะเราสมมุติว่าเป็นพระศิวะละกันนะขอโทษเวอร์ชันพระนารายณ์ด้วยนะเก็บเวอร์ชันพระนารายณ์ไปพระศิวะนะคะก็เลยมาเยี่ยมคุณตาคนนี้ที่บ้านค่ะซึ่งตอนนี้คุณตาคนนี้แก่มากแล้วนะคะแก่ง่อมเรียกได้ว่าแก่จนถึงขั้นที่ว่าตัวเองก็อยากตายแล้วแหละแต่ว่าป่วยหนักจนไม่สามารถลุกขึ้นไปปล่อยความตายจากบ้านต้นไม้ได้ค่ะคือจริงๆคุณตาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะขังความตายไว้นานขนาดนั้นหรอกแต่ว่าตัวเองนะลุกไม่ไหวแล้วนะคะดังนั้นค่ะพระศิวะก็เลยลงมาแล้วก็มาบอกว่าอ่ะตาจะต้องไปปล่อยความตายมาแล้วนะไม่งั้นคนอื่นก็จะตายไม่ได้รวมถึงตาเองด้วยเนี่ยไม่ได้ตายเนี่ยทรมานไม่เห็นไหมเนี่ยนะคะแต่คุณตาคนนี้ค่ะหันไปบอกพระศิวะบอกว่าท่านข้าเนี่ยก็อยากไปปล่อยความตายเหมือนกันข้าไม่ไหวแล้วข้าอยากตายแล้วเนี่ยแต่ว่าข้าลุกไม่ขึ้นทำยังไงดีดังนั้นนะคะพระศิวะก็เลยให้พรชายคนนี้ค่ะบอกว่าอ่ะขอให้เจ้ามีพลังชีวิตขึ้นมาอีกหนึ่งเฮือกปริ้งนะคะชายแก่คนนี้ก็เลยมีพลังชีวิตขึ้นมาค่ะแล้วก็ลุกไปเปิดประตูนะคะปล่อยความตายออกมาในที่สุดค่ะหลังจากที่ปล่อยความตายออกมาค่ะปรากฏว่าความตายเนี่ยนะคะโดนขังอยู่ในบ้านต้นไม้ก็เป็นระยะเวลาหลายปีเหมือนกันนะคะก็รู้สึกหมด passion หมดอะไรตายอยากกับชีวิตประมาณว่าฉันโดนขังอยู่ตั้งหลายปีไม่เห็นเดือนไม่เห็นตะวันทำไมฉันถึงเป็นความตายที่โง่ขนาดนี้ทำไมฉันถึงยอมให้ชายแก่คนนึงหลอกฉันได้เสียแรงที่ฉันเป็นความตายดังนั้นแม้ว่าพระศิวะจะบอกว่าให้ความตายเนี่ยออกไปทำหน้าที่ตัวเองต่อความตายก็บอกว่าไม่อะข้าหมด passion ในการใช้ชีวิตแล้วข้าไม่อยากออกไปทำงานอะไรแบบนั้นอีกแล้วไม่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 ดังนั้นนะคะพระศิวะก็เลยหันมาตกลงกับความตายค่ะประมาณว่าช่วยด้วยเถิดเนี่ยตอนนี้โลกเราวุ่นวายไปหมดแล้วท่านต้องออกไปทำหน้าที่ต่อแล้วนะซึ่งความตายนะคะก็เลยบอกว่า ก็ได้เพื่อเห็นแก่โลกใบนี้ข้าออกไปไล่เก็บวิญญาณคนต่อก็ได้แต่ว่าข้ามีเงื่อนไขข้อหนึ่งที่จะขอท่านเงื่อนไขข้อนั้นก็คือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นเพราะความใจดีของข้าและเกิดขึ้นเพราะว่าคนเนี่ยเห็นตัวข้าดังนั้นหลังจากนี้ขอให้ไม่มีใครเห็นตัวข้าอีกตอนที่ข้าไปเก็บวิญญาณคนนั้นคนนี้มันจะได้ไม่ต้องมีความผูกพันไม่ต้องมาขอนู่นขอนี่อะไรเก็บวิญญาณปุ๊บก็ไปเลยตายเลยเท่านั้นนะคะซึ่งพระศิวะก็ตกลงค่ะดังนั้นความตายนะคะก็เลยออกไปไล่เก็บวิญญาณของคนและสัตว์ต่างๆทั่วโลกแล้วก็ทำให้โลกนี้กลับมาสมดุลอีกครั้งค่ะและนิทานเรื่องนี้นะคะก็คือสาเหตุที่ทำให้เรามองไม่เห็นความตายนั่นเองค่ะเป็นไงบ้างนิทานเนปาลสนุกไหมคะถ้าใครชื่นชอบเรื่องนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะและพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะขึ้นชื่อว่านิทานอธิบายเหตุนะคะบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่เรื่องความตายค่ะมีอีกหลากหลายเรื่องเลยแล้วแต่ละเรื่องของแต่ละประเทศเนี่ยนะคะบอกเลยว่าแซ่บพอกันหมดค่ะแต่ละประเทศนี่จินตนาการสูงส่งจริงๆดังนั้นถ้ามีโอกาสเดี๋ยววันหลังวิวจะมาเล่าเรื่องอื่นให้ฟังอีกนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ